พูดถึงร้าน Sliding Doors หน่อยว่าเริ่มมายังไงครับเนี่ย
Sliding Door เป็นโปรเจกต์ที่ผมอยากจะทำสถานที่ที่มันเป็น theater เป็น community เป็น hall อะไรบางอย่าง ซึ่งแน่นอนหน้าตามันก็คือเป็นร้านกินดื่มมีวงดนตรีสดนี่แหละนะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราเน้นเลยคือเราเน้นอีเวนต์เน้นกิจกรรมอะไรต่างๆ แล้วก็ในคอนเทนต์ออนไลน์ผมหลายคอนเทนต์ก็ใช้ที่นี่เป็น location ในการไลฟ์ในการถ่ายทำนะฮะ อย่างวันนี้ก็มีงานแถลงข่าว ซึ่งบรรยากาศแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นใน Sliding Door บ่อยมากเลยครับ โดยส่วนตัวผมทำออนไลน์ก็จริงแต่ว่าผมแอบเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยออฟไลน์ การ community การมาเจอกันของผู้คนเนี่ยมันจะกลับมาโตเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราทำร้านที่ชื่อว่า Sliding Door
ชื่อนี้มาจากไหนฮะ
Sliding Door เป็นชื่อหนัง ในปี 1998 ครับ Gwyneth Paltrow เป็นนางเอก มันเป็นการพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านประตูเลื่อนขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านทัน กับผู้หญิงคนเดิมที่ผ่านประตูเลื่อนนี้ไม่ทันแล้วตกรถไฟขบวนนั้น หนังมันก็จะนำเสนอแบบ2 multiverse ครับ ถ้าผ่านประตูเลื่อนทันชีวิตจะเป็นยังไง ผ่านประตูเลื่อนไม่ทันชีวิตจะเป็นยังไง เราก็เลยมีความรู้สึกว่าร้านเราเนี่ยมีประตูเลื่อนด้านหน้า ถ้าคุณได้ผ่านประตูเลื่อนเข้ามาในร้านเราชีวิตคุณก็จะเป็นอีกแบบ ถ้าคุณไม่ได้ผ่านประตูเลื่อนเข้ามาในร้านเราชีวิตก็จะเป็นอีกแบบ ผมมีความรู้สึกว่าการตั้งคำถามในเชิง if ในเชิงถ้า ในเชิงความเป็นไปได้ในหลาย ๆ แง่มุม ผมว่ามันเป็นไอเดียที่เก๋ไก๋ดี แล้วก็เราอยากจะมีร้านที่ชื่อมันไม่ได้แบบ บอกอะไรมากมายฮะ ชื่อที่มันจะต้องตีความตั้งคำถามเนี่ยแหละครับ ก็คือ sliding door แต่พอมันเป็นร้านผมทุกคนแม่งไป slide door กันหมดเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
และเปิดเห็นแต่ก่อนเคยเปิดร้านมาบ้างแล้ว
ก็
ตอนนี้มันมีความแตกต่าง
ที่ผ่านมาผมก็พอมีประสบการณ์ในการทำร้านกลางคืนมาบ้างนะครับ แต่ที่นี่มีความแตกต่างก็คือที่นี่คือ sizing ขนาดใหญ่ เราจุได้เกือบ 300 คน แล้วก็ที่นี่เนี่ย ความตั้งใจของเราคือเราอยากให้มันเป็น theater อยากจะทำให้มันเป็น hall เป็นสถานที่จัดงานให้คนมา community กันฮะนี่เป็นไอเดียหลักของ Sliding Door
ตรงนี้มาจากไหนที่ให้มันเป็น theater เนี่ย
ฮะ
ที่ต้องการให้เป็น theater เนี่ยมันยัง
เหตุผลที่ผมต้องการให้มันเป็น theater เพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้คนเนี่ยมีความสุขในการพบเจอกัน ในการมา hang out กัน ในการมาพบปะสังสรรค์กันเนี่ยอย่างพี่น้องในวงการเพลงเนี่ยที่โตมาด้วยกันเนี่ย เราไม่มีวันเจอกันในชีวิตจริงฮะนอกจากทำงานกัน และกาลเทศะหรือโอกาสแบบนี้ทำให้เราได้เจอพี่น้องในอุตสาหกรรมเดียวกัน ผ่านการจัดงานผ่านโชว์ผ่านอีเวนต์อะไรเงี้ยครับผมมีความรู้สึกว่านั่นเป็นเหตุผลสำคัญในการมี Sliding Door เนี่ยครับ
Signature ของร้านของคือลิงก์เลย
ก็ เราเป็นคราฟต์เบียร์ แต่ว่า
ทำไมต้องเป็นคราฟต์เบียร์
ครับผม อันนี้โดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ยผมไปเรียนทำคราฟต์เบียร์ด้วย แล้วผมมีความรู้สึกว่าคราฟต์เบียร์เนี่ยมันเป็นเครื่องดื่มที่มีเสน่ห์มาก
อืม
แล้วร้านคราฟต์เบียร์ ที่มันเป็น theater ขนาดใหญ่เป็น hall ขนาดใหญ่เนี่ย ในย่านนี้ยังไม่มี
อืม
แต่ของเราก็ไม่ได้เป็นคราฟต์เบียร์อย่างเดียวนะครับเราก็เสิร์ฟเครื่องดื่มทุกชนิดด้วยแล้วก็เราให้ความสำคัญเรื่องอาหารด้วยเพราะยังไงยังไงก็ตามแต่เรื่องกินก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม แนะนำเมนูอะ
จริงๆแล้วใน Sliding Doors มีเมนู หลายชาติมาก แต่เมนูล่าสุดที่ฮิตมากเลยก็คือมาม่าผัดขี้เมาเวียงจันทร์
ยังไงฮะ
ผมเพิ่งกลับจากเวียงจันทร์มา แล้วผมก็ สั่งมาม่าผัดขี้เมาที่นั่นกินแล้วเพราะว่ารสชาติมันอร่อยไม่เหมือนบ้านเรา
นี่
ก็เลยไปได้สูตรมาแล้วก็เลยเอามาเสิร์ฟที่ร้านแล้วพบว่าขายดีมากเลยครับจริงๆเรามีเมนูเยอะมากมายเลยแต่ถ้าเกิดคิดเร็วๆตรงนี้ผมแนะนำมาม่าผัดขี้เมาเวียงจันทร์ลองดูครับ
โอเคฝากร้านหน่อย
Sliding Door เราเปิดให้บริการทุกวันนะครับ อยู่เลียบด่วนมุ่งหน้าลาดพร้าวแต่ก่อนจะข้ามสะพานลาดพร้าวในชิดซ้ายเลยยังไม่เลี้ยวซ้ายนะครับหรือกด map Google Map จะเจอ Sliding Door เลยนะครับที่นี่ มีเครื่องดื่ม ที่ผมภาคภูมิใจทุกแก้วนะครับมีเมนูอาหารที่ผมภาคภูมิใจทุกเมนูและที่สำคัญมีบรรยากาศในแต่ละวันที่แตกต่างกันไปแล้วถ้าเกิดคุณติดตาม Facebook Fanpage ของ Sliding Door คุณจะพบว่ามีอีเวนต์เยอะแยะมากมายที่จัดที่นี่มันจะต้องมีสักอีเวนต์ที่คุณชอบเลยครับเพราะฉะนั้น ขอกราบเรียนเชิญครับขอบคุณครับ
อ่า
เย้